ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะพาเรามาดูแอปพลิเคชัน Mantis Gamepad Pro นะครับซึ่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการอัปเดตในส่วนของตัวแอปนะครับจากรูปแบบเดิมนะโลโก้เดิมนะครับจากฝั่งซ้ายนะมาเป็นโลโก้ทางฝั่งขวา ซึ่งโลโก้ตัวแอปจะเปลี่ยนไปนะครับในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงแค่การ Activate นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้การ Activate อาจจะมีความยุ่งยากในส่วนของการใส่ Pairing Code ด้วยนะครับแล้วก็ใส่พอร์ตด้วยนะครับซึ่งมันจะทำ2ขั้นตอน แต่ว่าวิดีโอนี้นะครับตัวแอปพลิเคชันได้มีการอัปเดตแล้วใส่แค่ Pairing Code แค่ชุดเดียวนะครับก็คือเลข 6 ตัว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าการ Activate ตัวใหม่เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ผมจะใช้จอย PS4 นะครับในการ test โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับ พอเปิดแอปขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ ซึ่งหากใครยังไม่เคย Activate นะครับ มันจะไม่มีตรงนี้นะ ผมจะปิดไปนะ จากนั้นไปที่ตรงเมนูการ Activate นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดที่ในส่วนของ Start Pairing นะครับโหมดนักพัฒนาผลถูกปิดอยู่นะครับ ให้เราไปเปิดโหมดนักพัฒนาทำการเปิด USB Debug นะครับหากใครเคยทำอยู่แล้วก็น่าจะพอเข้าใจขั้นตอนนี้อยู่นะครับ ก็กดตกลงแล้วกดแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ จากนั้นกดกลับไปนะครับ คุณจะเห็นว่ามีชื่อของตัวแอปอยู่นะครับ ตัวนี้คือผมเคย Activate แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าผมจะทำการ Activate ใหม่นะครับ กดที่ Start Pairing นะครับ ให้เราไปเปิดการทับหน้าจอนะครับ ตรงนี้ กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะจากนั้นกดที่ Start Pairing เราก็จะได้เมนูตรงนี้มานะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมาแทนในส่วนของระบบเดิมนะ ระบบเดิมเราจะทำการกรอกข้อมูล 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนโค้ดแล้วก็ส่วนพอร์ตนะครับ แต่ว่าตัวนี้เรากรอกแค่โค้ดก็พอ เดี๋ยวเลื่อนลงไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้เรากดจับคู่นะครับ เห็นไหมครับ พอเรากดจับคู่ตัว wireless นะครับ ตัว Pairing เขาก็จะเด้งให้เรามาใส่แค่ตัวเลขแค่ 6 ตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไป จากนั้นเราก็กดนะครับยืนยัน ระบบ Connect ให้ไวมากนะครับ ในส่วนของหลังจากการอัปเดตนะ จากนั้นเราก็กดกลับมาที่หน้าแอปได้เลยอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ต่อจอยเล่นได้เลยนะ จะต่อจอยเล่นให้ดู ผมจะใช้จอย PS4 นะครับ ในส่วนของการ Connect เสร็จแล้วกดเข้าเกมได้เลยฮะในส่วนของฟังก์ชันด้านในผมยังมองว่าระบบยังเหมือนเดิมนะ ที่แก้ไขมาจะเป็นระบบการ Activate ซะมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ามันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของมือถือของผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะ ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าเขาพยายามอัปเดตในส่วนของการ Activate ซะมากกว่านะครับ เรื่องระบบข้างในก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงครับว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหน ซึ่ง การใช้งานหรือการซื้อแอปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแพงน่าดูนะครับ เราก็ต้องอยากได้สิ่งที่ดีกว่านี้นะครับ ถ้าได้ฟังก์ชันที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะใช้งานได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้ เนื่องจากว่าการ Activate ง่ายขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ